เออคือว่า หน่อย แดน แกคิดจะชิ่งหนีกันหรือไง สมหมาย ฉันขอโทษนะ หืม เออ เฮ้ยแดน ช่วงนี้นายดูซึมๆนะ เป็นอะไรหรือเปล่า คือว่า เดือนหน้า ฉันต้องย้ายไปอเมริกาแล้วล่ะ หา ไหนนายบอกว่าจะไปเรียนต่อหลังจบม.6 ไม่ใช่เหรอ ที่พูดมานี่เป็นความจริงเหรอ แดน นายก็รู้ใช่ไหมว่าพ่อของฉันทำงานที่อเมริกาน่ะ เขาอยากให้คุณน้ากับฉันมาอยู่ที่นั่นด้วย พร้อมกับไปเรียนต่อที่นั่นเลย คุณน้าของฉันก็เห็นด้วยกับคุณพ่อนะ ฉันเองก็อยากไปเรียนต่อที่นั่นมากจริงๆอ่ะ แล้วก็อยากจะใช้เวลากับคุณพ่อด้วย ก็เลยตอบตกลงไปแล้ว จริงๆ ฉันรู้เรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่เพราะฉันไม่กล้าบอกนาย ฉันขอโทษนะ แบบนี้ก็ดีแล้วนี่ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะ แล้วนายจะขอโทษทำไมเล่า นายไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ยกเว้นเรื่องหางของฉันนะนะ ฉันขอโทษเรื่องหางของนายด้วยนะ โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่แดน ฉันขออะไรนายสักอย่างได้ไหม สักวันพวกเราไปเที่ยวกันได้ไหม ฉันอยากจะใช้เวลากับนายเยอะๆเลยล่ะ อืม ได้สิ ฉันเองก็อยากจะเที่ยวกับนายเหมือนกัน ฮะ เมื่อกี้นายว่าไงนะ นี่สมหมาย ฉันขอถามอะไรนายสักอย่างได้ไหม อืม ได้สิ ถ้าฉันย้ายไปแล้ว พวกเราจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม แน่อยู่แล้วแดน นายเองก็ไปใช้ชีวิตใหม่ให้เต็มที่นะ ขอให้นายมีความสุขมากๆนะแดน เฮ้ย แดน นาย ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร นายเครียดใช่ไหมแดน นายต้องย้ายไปเรียนต่อที่เมืองนอก ไปเจอสังคมใหม่ๆ มันคงจะยากที่จะปรับตัว อืม เอาน่า เอาน่า ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ เอาเป็นว่าเราไปเที่ยวกันทุกวันเลยดีไหม ถ้านายไปอยู่ที่นั่นแล้ว เราก็ยังส่งข้อความหากันได้อยู่นี่นะ แดน ฉันเชื่อว่านายทำได้อยู่แล้ว นายเองก็อยากไปที่นั่นมากๆเลยนี่นะ นายทั้งเก่ง ฉลาด แล้วก็ยังหัวดีอีก ฉันจะคอยเป็นกำลังใจช่วยนายเอง อย่างนี้นี่เอง นายกำลังเตรียมตัวไปเรียนต่อสินะ ช่วงนี้นายดูเศร้าๆนะ ถ้ามีอะไรก็บอกพวกเราได้นะ ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวหรอก ฮะ เห็นไหม พวกเราเป็นห่วงนายนะ แดน ใช่ แดน นายไม่ต้องคิดมากไปหรอกนะ นายน่ะ ก็อยากจะไปเรียนที่นั่นมากๆเลยไม่ใช่หรอ นายควรจะดีใจนะแดน เอางี้ งั้นฉันขอให้นายมีเพื่อนที่นั่นเยอะๆเลย นี่ มานี่ มีเพื่อนเยอะมันก็ดีอยู่หรอก แต่มีเพื่อนดีอ่ะ มันดีกว่าเยอะ
มันดีกว่าเยอะ
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมสมพงษ์ ขอบคุณนะ ทุกคน ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ